โบ๊ท บ้านแปลง
กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโบ๊ท บ้านแปลงครับก็คลิปนี้ครับ เราจะมา รีวิวรถนะครับหลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปนานครับโอเคครับวันนี้เราจะมารีวิวรถเวฟร้อยสิบไอนะครับ ที่เราได้จัดมาใหม่ หนึ่งลำนะครับก็โอเคครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับโอเค เราจะเริ่มมารีวิวกันเลยนะครับ นี่นะครับเป็นเวฟร้อยสิบไอ ตัวไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า เขาไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นปีไหนครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่อง เอส สี่ นะครับเนี่ย อะไร ครบหมดนะครับเนี่ย ชุดชี้ก็ตัวนี้นะครับนี่ครับเราจะมารีวิว จุด แรกนะครับที่ทรงเชงต้องมีนะครับ นี่ครับตัวตรงเรือนไม้ ไม่มีนะครับเนี่ย ก็จะเป็นทรงเชงเต็มระบบนะครับเนี่ย สวิตช์กุญแจนี่ไม่มีนะครับนี่ครับรีวิว นี่สวิตช์กุญแจจะเป็นตัวนี้ครับเราจะมารีวิว สวิตช์กุญแจครับนี่ครับถ้าเราเปิดสวิตช์ มันก็จะ ดังนะครับนี่ดูนะเนาะดูเสียงปั๊มติ๊กนะ นี่ก็จะประมาณนี้ครับนี่ครั้งต่อไปแล้วก็จะมารีวิว อาร์มย่นนะครับเป็นอาร์มย่นของ อะไรล่ะ มันไม่มีบอกนะครับดูฝั่งนี้ เขาไม่มีบอกนะครับว่าเป็นอาร์มย่นของ สำนักไหนนะครับตัวนี้ก็เป็นอาร์มย่น คานกลมนะครับ ไม่ถอยหูนะครับเป็นแบบแบบนี้ครับ มันไม่ถอยหูนะครับ นี่ก็ประมาณนี้สเตอร์ก็เป็น ยี่สิบแปดนะครับนี่ยี่สิบแปด ก็ดุมย่อปกติ สำหรับ รถเชงทั่วไปนะครับเนี่ย นี่ครับคันนี้เราได้ จัดมาหนึ่งใหม่มาหนึ่งลำนะครับซึ่งราคาก็ ไม่ถึงหมื่นนะครับ นี่ครับนี่คันนี้ก็จะเป็นคาร์ดมือนะครับนี่นะครับคาร์ดมือ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะนี่ดูนะนี่ ใช้ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้คาร์ดมันลื่นนะเราจะยันให้ดู โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูนี่ครับ ถ้าเรายันปุ๊บมันจะ ลอยลอยลงไปเลยครับมันจะแบบเหมือนคลัตช์มันไม่เกาะนะครับ คันนี้นะแต่เครื่องอะไรติดปกตินะถ้าคลัตช์มันไม่ลื่นนะ ก็ประมาณนี้แล้วก็ เออลืมอาร์มยนต์ตัวนี้ ถ้าเป็นราคาก็ประมาณ แปดเก้าร้อยนี่นะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นสำนักไหนนะ ก็สวยดีอยู่ แล้วที่นี่แล้วก็นี่ กล่องตัวนี้ครับกล่องส้ม อี พี ไอ เนี่ย เรายังไม่ได้จูนนะเพราะว่า ยังไม่ได้ไปหาช่างนะ ไม่มีเงิน นี่ นี่นะครับ อันนี้มันจะเป็นน้ำมันหนาครับ แล้วเราก็จะมาเหมาสเต็ปเครื่องว่าเป็นลูก ห้าสิบสาม ชัก หนึ่งจุดห้า มิลนะ นี่หัวฉีดเลื่อนอะไรก็ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้ เนี่ย สติ๊กเกอร์ช่างกี้ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้ นี่นะครับเวฟร้อยสิบไอตัวประมาณตัวสองพัน สิบสี่ สิบห้านี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่อง เอส สี่ นะครับ นี่ นี่ถ้าถ้าใครถามว่าโช้คมันไปไหนนะครับ นี่นะครับโช้คมันไปไหน อยู่นี่ครับ เราได้ทำการมาพ่นสีนะครับ ทั้งโช้คทั้งท่อนะครับ นี่เราได้ ได้ทำการพ่นสีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย ถ้าเราประกอบเสร็จเราก็จะถ่ายรวมๆให้ดูนะครับ นี่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ โอเคครับ เราก็จะปิดคลิปเลยครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยครับ โอเค